1 ปีที่ผ่านมาของ CZ ผู้ก่อตั้ง Binance นับเป็นช่วงเวลาที่โลก Crypto เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก หลังจากถูกปล่อยตัวออกจากคุกเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งเขาเคยถูกตัดสินจำคุก 4 เดือนจากคดีละเมิดกฎการป้องกันการฟอกเงิน AML และยอมจ่ายค่าปรับส่วนตัว 50 ล้านดอลลาร์ เพราะมีการยื่นคำขออภัยโทษต่ออดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แม้ข่าวบางส่วนจะไม่ตรงกับความจริง แต่ก็สะท้อนความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในวงการ Crypto แต่ท่ามกลางความสำเร็จเหล่านี้ยังมีประเด็นที่น่าสนใจอีกต่อไป CZ ได้โพสต์บน X เดิม Twitter ย้อนกลับไปที่ปีที่ผ่านมาที่เขาเรียกเป็น ปีแห่งการพลิกฟื้นของโลก Crypto โดยเฉพาะในสหรัฐที่รัฐบาลและประธานาธิบดีใหม่ แสดงความสนับสนุนต่อเทคโนโลยี Crypto อย่างชัดเจน จนกระทั่งนโยบายด้านนี้ส่งผลต่อประเทศต่างๆ ทั่วโลก นอกจากนี้เขาพูดถึงการกลับมาของโทเค็นที่มีประโยชน์ใช้จริง Utility Tokens ซึ่งช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถใช้งานบริการบนแพลตฟอร์มได้ โดยตรงเช่นการเข้าถึงระบบการชำระเงิน หรือการใช้เครื่องมือทางการเงินรวมถึงการเพิ่มขึ้นของปริมาณการซื้อขายบนเชนที่ส่งผลให้ระบบการกระจายศูนย์ Decentralization มีความชัดเจนมากขึ้น อย่างไรก็ตามท่ามกลางความสำเร็จเหล่านี้ CZ ก็ไม่พลาดที่จะพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนั่นคือ AI Bots ที่แพร่หลายบน X ซึ่งเขาทวีตแซวว่า เมื่อก่อนเราต้องรบกวนกับสแปมเมอร์ ตอนนี้มี AI Bots คอยสร้างข้อความเลียนแบบจำนวนมาก ไม่รู้ว่าอะไรน่ารำคาญกว่ากันใบหน้าเปื้อนน้ำตาแห่งความสุข ปัญหานี้สะท้อนถึงความท้าทายของแพลตฟอร์มในยุคดิจิทัล แม้จะมีมาตรการใหม่ๆ เช่นการยืนยันตัวตนแบบเสียเงิน แต่ก็ยังมีบัญชีอัตโนมัติที่สร้างคอนเทนต์จำนวนมากทำให้ผู้ใช้งานหลายคนรู้สึกว่าการเข้าถึงข้อมูลมีความล้มเหลว CZ ถูกปล่อยตัวช่วงปลายกันยายน 2024 และหลังจากนั้นไม่นานก็มีการรายงานว่ามีการยื่นคำขออภัยโทษต่ออดีตประธานาธิบดีทรัมป์แม้ว่าเขาจะปฏิเสธข่าวบางส่วน แต่ก็แสดงให้เห็นว่าความเป็นจริงอาจมีความซับซ้อนมากขึ้น คุณคิดว่า AI Bots จะส่งผลกระทบต่อการตลาดในโลก Crypto อย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่ แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง